ขอโทษ
ขอโทษเรื่องอะไร
ขอโทษเรื่องแม่
เรื่องแม่เป็นอะไร
เรื่องแม่ขอโทษ
เรื่องแม่ขอโทษ หนูทำอะไรผิด
ใจ อุเจ็ดผมปิด
เช็ดผมผิด เป็นเด็กดีหรือเปล่า
เป็นเด็กดี
วันนี้ทำความผิดอะไร
ไม่ตามมาปิดอะไร
ใครทำน้ำหก
เจอ
วันหลังจะทำอีกไหม
ไม่จำ
จะดื้อกับแม่ไหม
ไม่ดื้อกับแม่
แน่ใจหรือเปล่า
แน่ใจ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ดื้อโดนเพี้ยเพี้ยไหม
ไม่โดน
เจ็บไหมเพี้ยเพี้ยน่ะ
ก็เจ็บ
เพี้ยเพี้ยกี่ที
หนึ่งสองสาม
ทำไมแม่ถึงเพี้ยเพี้ย ทำอะไร
ทีหนู
นั่นแหละ ทำไมแม่ถึงตีหนู
กโนตำนาวก
หนูทำน้ำหก
ใช่
แม่บอกว่ากินน้ำอัดลมดีไหม
อารมณ์ดี
ดีที่ไหนล่ะ แม่บอกว่ามันไม่ดี
แล้วมันไม่ดี มันตาหนูง่ายง่ายอายกินเหล้า คนไหนก็กินได้แล้วเราก็กินได้แหละ
ใครกินได้
อินเตอร์ มีตาเลย
จะโชว์ทำไมล่ะ
<laughs> บ๊ายบาย